สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทำวุ้นแตงโมนะคะ ลูกชายอยากจะทำมาหลายวันแล้วนะคะ ก็ไปซื้อแตงโมมาค่ะ แล้วก็ล้างเปลือก ภายนอกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาผ่ากันค่ะ
ทำไปด้วยก็ได้
อืม ตักไปค่ะ
ทั้งเอ้ยใส่ผิด ก็ทางฝั่งนี้ก็น่าจะพอแล้ว
พอหลังจากนี้นะคะ เราก็นำเนื้อแตงโม
มาแม่ต้องทำเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงลูก เรานำเนื้อเนื้อแตงโมนะคะ ไปใส่ในเครื่องปั่น
เอามาต้องทำมั้ง
สักครู่ค่ะ ใส่ในเครื่องปั่นนะคะ แล้วก็นำไปปั่นเพื่อให้ได้น้ำแตงโมพอปั่นแล้วนะคะ เราก็จะนำมากรองนะคะ กรองเพื่อเอาเม็ด ต่างๆออกนะคะ เราจะเอาเฉพาะน้ำนะคะ นี่นะคะ พอเราปั่นแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำแตงโม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็ทำการกรอก เอ้ย กรอก กรองเนาะ เราก็กรองเอาเม็ดออกนะคะ แล้วก็ลูกโซ่เขาจะขอใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็น้ำตาลนิดนึง หรือว่าบางสูตรก็จะใส่น้ำหวานเฮลบูบอยสีแดงนะคะ หรือว่าบางสูตรก็จะใส่สีแดง แต่อันนี้เนื่องจากว่าเราทำทานเองเนาะ เราก็ไม่เน้นว่าสีสันจะต้องสวย เพราะว่าเนื้อแตงโมเนี่ยก็ก็สวยอยู่แล้ว สีสีของแตงโมก็สวยอยู่แล้วนะคะพอหลังจากนั้นนะคะใช่
ก็เป็นสีแดง
ถ้าเราใส่น้ำหวานเฮลบูบอยนะคะ ก็คือจะมีรสชาติที่ หวานเพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะ พอหลังจากนั้นนะ
ถ้า ถ้าใส่น้ำตาลกับแครอท
พอหลังจากนี้นะคะ เราก็จะใช้วุ้นอันนี้ซื้อมาถุงละสามสิบห้าบาทนะคะ เป็นตานางเงือกค่ะ ก็ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
เราดูให้ว่ามันได้เรื่องหรือเปล่า
หนึ่งช้อนโต๊ะเลย
เดี๋ยวโทรให้เดี๋ยวโทรดูให้ว่า มันได้เรื่องหรือเปล่า
สูตรนี้คือคำนวณเองนะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งแล้วกันนะ ครึ่งแล้วกัน นี่ค่ะ จุ๊บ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 หน่อยหน่อยหน่อยพอโอเค ค่ะแล้วก็คน คนให้วุ้นละลายไม่เกาะตัวนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปนำไปเคี่ยวกันค่ะ
นำไปเคี่ยวมันต้องใช้ไฟอะไรนะ
นำไปเคี่ยวต้องใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ
ไฟกลางนะครับ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็เคี่ยวแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะสักประมาณสิบนาทีค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยว โอเคค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวแล้วนะคะ เราก็ เอาแตงโม มาจัดเตรียมวางไว้ แล้วเราจะเทวุ้นลงไปแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ จะใสเหมือนของเขาไหมนะ อืม ใช่ไหม โอเค ค่ะ เทเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนี้นะ เราก็ เอาใส่ตู้เย็นนะคะ โดยเราหาถุงนะทุกคน เพราะว่าเราจะไปใส่ในตู้เย็น ซึ่งในในตู้เย็นเราก็ไม่รู้ว่ามีมีเนื้อสัตว์มีกลิ่นมีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวเขาจะ เดี๋ยวกลิ่นจะมาติด วุ้นแตงโมของเรานะคะ ฉะนั้นใช่ไหมคะลูกโซ่ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ามันจะสวยเหมือนที่เขาทำไหม แต่ว่าอันนี้บอกเลยว่ามันมีเนื้อของแตงโมด้วยนะ เพราะตามที่ไปดูใน YouTube คือมันจะเป็นเนื้อใสๆนะคะ แต่ก็อันนี้มันมีเนื้อเนื้อเอ่อเนื้อเนื้อแตงโมด้วยใช่ไหมลูก มันก็เลยไม่ใสเนาะ โอเคนี่ค่ะ คือจริงๆถ้ามีถุงซิปล็อกก็ก็ใส่ถุงซิปล็อกนะคะ แต่ว่าเราไม่มี ใช่ไหมลูกโซ่
ได้
อาโซ่หยิบหยิบถุงมาอีกหนึ่งใบค่ะลูกค้า หยิบถุงมาอีกหนึ่งใบค่ะลูกค้า
ครับ จากตรงไหนครับ
ไป จุ่มเรียบร้อยเลย อืม เนี่ยค่ะ ต้องตึงๆนิดนึงโอเค โอ้ย นะคะ งั้นเอาไว้แบบนี้แล้วกัน เอาไว้แบบนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็มาตักถุง เครอะเชีย ทุกคนเครอะมาก นะครับนะครับไปกันค่ะ ไปเอาเข้าตู้เย็นนะคะเดี๋ยวมารีวิวต่อค่ะ
อยค่ะนี่ค่ะ อะไรลูก
วุ้นแตงโม
วุ้นแตงโมของลูกโซ่ นะคะเดี๋ยวเราจะมาผ่า กันเลย
ลองคำหนึ่งก่อนดีกว่านะเนี่ย
เฮ้ ยรอครับเดี๋ยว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 นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาโชว์ก่อนนี่เลยวุ้นแตงโมใช่ไหมลูก
ขอกัดเข้าไปทีนึง
เดี๋ยวก่อนสิเอาวางไว้ก่อน
ว้าวสำเร็จแล้วเย้ เย
สม้ใจรอคอไหมสมใจไหม
สนใจ
โอเค
แต่แต่ไม่หาขี้เรื่องไม่ได้ต่อเลยนะ
ช่างมันเถอะลูกไอ้เรื่องนั้นนี่ค่ะแตงโมของลูกโซ
อร่อย
่
หวานมากเลย แม่หักกับแม่หาแล้วสัก
เอา ปะโถเอ้ย
อืม
ถือดีๆสิคะลูกเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อร่อยหวานอร่อย